จังหวัดหนองคายเร่งบรรจุสิ่งของใส่ถุงยังชีพเพื่อมอบให้ประชาชนที่ถูกกักตัว กรรมการสมาชิกเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดและจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคายเร่งบรรจุสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทยใส่ถุงยังชีพเพื่อส่งไปมอบให้ประชาชนที่ถูกกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในทุกอำเภอของจังหวัดหนองคาย บ่ายวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนางวัชรินทร์จิตวิเศษ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ กรรมการสมาชิก เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดและจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคาย ที่เร่งบรรจุสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทย ใส่ถุงยังชีพ เพื่อส่งไปมอบให้ประชาชนที่ถูกกักตัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในทุกอำเภอของจังหวัดหนองคาย จากมาตรการในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคายที่ถูกกักตัว และได้รับผลกระทบจากมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมาก ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น ประชาชนที่ถูกกักตัว และได้รับผลกระทบดังกล่าว โดยการมอบถุงยังชีพส่งให้กับทุกอำเภอ อำเภอละร้อยถุง เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ถูกกักตัว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกับทีมสาธารณสุขและฝ่ายปกครอง คัดกรองผู้ที่ได้รับผลกระทบ ผู้ถูกกักตัว และผู้ด้อยโอกาสที่ยังไม่มีหน่วยงานใดให้การช่วยเหลือทั้ง เก้า อำเภอ พบมีผู้รอรับการช่วยเหลือทั้ง เก้า อำเภอ จำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย จึงได้ขอรับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทย โดยมีกำหนดจะมอบถุงยังชีพให้กับทุกอำเภอในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน